Zombie Apocalypse.
เอาของได้เลย
เมดบ่คนสุดท้ายเล่นเมดไหม
สายเมดบ่คนสุดท้าย
อืมแล้วมันมีเมดมาสองตัวเนาะ
อีหน้าแหล่
ได้
อ่ะอ่ะได้ได้เอาเขาเจ้าได้ยินเราคุยกันเว้ยเขายังเปิดทีมเด็ก
ผู้ใดเปิดกระเทียม
บ่นะต้องมีคนเปิดทีมใหญ่น่ะเราหรือเปล่าวะบ่นะเราเปิดทีมเล็ก
เอา
ขอมาขอมาให้อ้ายเลือกก่อนบ่นี่เลือกแก๊กก่อนเด้อนี่
ไปเลย
อยากโลด
เอาไปเลย
เอาเลยเด้อ
ผู้ใดล่ะ
แจ็คเดอะแดกเตอร์
ติ๊กบ่
ตัวโหดตัวโหด
โอ้ข้างล่างเลยกะหรี่ ร้อยยี่สิบ
ล็อกแหมเลือกแล้วก็ล็อกให้เสียเวลาอีกปล่อยมันเฮ็ดหยังเอ้า
ไก่อันข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกก่อนเดี๋ยวเขาเรียก
ข่อยไก่ยาดาข่อย
ข้างล่างเด่นเก่ง
ไปส่องมาแล้วบ่
อีเหนียวอืม
เต๋าสิเล่นหยังน้อง
น้อยตาพูดมาชัก
ผมเล่นแครี่เด้อได้บ่
เล่นบีบบ่
ได้เบิดแหละ
ได้ได้ได้เอาแว่นมามาหาอ้ายน้องล่ะอ้ายสิดึงคิวเดอร์มาฆ่าตัว
เฮ้ยคีร่าวะ
อย่าดึงดึงขี้หลามาหาข่อยนะ
ต้องเอาตัวหนาๆซะแล้ว
เฮลกีฬาเฮล
ผู้ใดผู้ใดฟัง
ซิมเบอรี่กีฬาฟาร์ม
ที่เมาไหม
ทีมเฮาทอน
โลสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทอน
ไอ้เจมส์บ่
เฮ้ยเขาเจ้าหวัดดีครับหวัดดีเขาเจ้าเฮ้ย
ผู้ใดเปิด
มีครับ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่จะมาเจอกับแก๊กสายว่าวนะครับ
เว้าไป
เอ้าว่าวเนาะดึงบ่ถึงอะ
ไม่เป็นไรก็ก็เข้ากันแล้วเนี่ยเมษาย
<laughs>
ไปจอบไปดึงบัฟฟ้ามัน ไปรีอยู่ในปุ่มซะก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ไอดีร้องแซงไอดีรักแล้ว
ได้บ่ ไปดึงบัฟไปดึงให้หยังขี้ลา
บ่ได้ดึง ดึงขี้หลามาวะ
ผู้ใดดึงกี่ละ
ไอ้ติ๊ก
บอกมันไปดึงบัฟมันไปดึงขี้ลามา
แน่นอนบ่
ดึงมาตีกับผม
ผมรักให้แล้ว
เอาผู้ใดได้มาฝากเฮ้ย เฮ้ย ย่อยหลีวะ เมียเขาไปได้มาฝากที่หน้ามา ก็คือ เจ้ายังไงวะ เรื่อง
มันสิมันสิลากคอเจ้าเด้
ลากมามาลากรถ ถอยเสียมัน เอาตอนซะก่อน
ตัวระวังดีๆเลยเขาเป็น
มันซ่าอายไปเลย
เป็นการยังก็แล้วเป็นการยัง
อย่าแล่นเหยียบไฟมันพ่อวะ
เรียนน้ำกลนมันเลยติ
กินโพงเบยเหยียบไป
อืออือ
ไอ้หนึ่งหนึ่งมาหาเด่น
มามามา ขามัน
เช็คปลาเช็คปลาเสียเช็คปลาซื่อๆถอย
เอามันไปมัน
เอาเอา ดึงให้เห็น
ไปไป
อืม
ตายไปบอกโลดตายไป
ใจเย็นใจเย็น
เสีย execute ฟรีเลยเมื่อกี้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้เที่ยวได้เที่ยวได้เที่ยว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
ได้เที่ยวได้เที่ยว
ไอ้เอามาเอามันเนี่ย
ไม่ได้ครับ
บ่เอาเบิ่งเลือดแน่นี่
โอ้
ใจเย็นใจเย็น
เกือบไปวัน
ใจเย็นก่อนใจเย็น
เกือบไปวันมา ที่ลาเรียนลุย
กิวเดินมากิวเดินมาถอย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 
ไปกินหัว เกือบไปวันมา
เช็คปลาเช็คปลา เช็คปลาพี่เช็คปลา
ฟาร์ม อ่าให้ผม
เดี๋ยวไอ้ครับกันเด้อ
เรียวซิปเจอกันนะ ขอฟาร์มยาวๆก่อน
เที่ยวไปเด้อเที่ยวไปเด้อ
เห็นอยู่เห็นอยู่ เห็นอยู่
ตันแม่งจังหวะหนึ่งตันจังหวะหนึ่งตันนี่คือ หยอกมันนี่คือหยอกมันนี่คือถอยถอยถอย เขาไปหยอกเขาไปหยอก ฟาร์ม นะรอดเต็มกลางยังไงอ่ะ โอ้
เคลียร์คลิปตัว
อุตส่าห์เรียนมาแล้วว่าจะไม่เอา ไม่วุ่น
เอาเที่ยวเลยเที่ยว
โอ้ถึงว่าอีกว่ะ อื้อหือ
ใจเย็น
เมื่อ
ใจเย็น
เมื่อแล้วได้ที่หาบอกเลยป่ะ
ไปเคลียร์คลิปห่วยสิปล่อยมันตีป้อมซั่นบ่ล่ะ บ่เคลียร์ก็ได้ปล่อยไว้ก็ได้
แม่นดอก
บ่ได้สนใจเดะรวยบ่รวยยังบ่รู้เรื่องอยู่เลย
เนี่ย อืม ตัดหน้าไปเป็นดอก
ไอ้ติ๊กอย่าให้มันเข้ามาฮอดผมเลย
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด
เฮ้ยเมียเขาก็เลยเฮ้ย อ่าวะ
เอามันนี่
เดี๋ยวค่อยเปรียบ
เอามันได้มันได้
เดี๋ยวเขาไปเปรียบ
มันได้ ไอ้มันตีได้ไฟได้มันไม่ได้ตีเจ้าเลย
ไป
นั่นเห็นบ่
อืม
ติ๊กถอยลงมา
ไอ้เป่าไอ้เป่าจะเห็นยังไง
อิหยังวะ
มันเป็นจังหวะที่แบบ
เสียถอยเสีย เออมันละเออเออมัน
ติ๊กมันลากเจ้า ออกมา ออกมา
จังหวะนั้นมันอาจจะ
มันคือจูงแขนเลยเราบ่ได้เฒ่าตาบอดปานนั้นนะจูงแขนเอาเขาอะ
มัน
เห็นเจ้าเป็นคนพิการ
<laughs>
ถ้าเล่นข่อยมันตัว
ไหน เอาที่ไปแดก
หาย
ไปไป เที่ยวสิเอาบ่เที่ยวสิเอาบ่
โอ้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 
นี่
โอ้
อืม
ติ๊กกลับบ้าน
ก็ตีมันก่อนได้เนี่ย
ผมกำลังไป
ที่ได้ยังมึนเลย
กำลังไปกำลังไป
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
เอาป้อมล่างไปเด้อ
ทำไร
ซอยได้หน่อยก็ซอยโลด ซอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็แตกเอง
มันสิลากกับผม
เอ้ยบนจิแตกอะ
มาลากมาลากมาลากลากมาเลยลากมาเลย
นะครับ
ขี้ลาเขาขี้ลาเขา
ยัง
ไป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  ไอ้กีฬาเขากีฬาเขายังลงไป
ดูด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  ถอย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 
ได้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 
ได้ได้ได้ ถอยถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
มันลงไป
ครับครับถอยก่อนครับ
โอ้ยดูดบ่ได้เลยว่ะดูดขี้ลาว่ะ
ดูที่ตัวมือมาหัน
ดูไปเลยหรอก อย่าเพิ่งรอมันก่อน
มัน
ดูบ่ได้ปากบ่ว่างขายดูนมเมียอยู่
สู้กัน กับเอมิลี่อยู่นี่
เพื่อว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเที่ยว
ดึง
เที่ยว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 เดี๋ยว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 
ใจเย็น
อุ้ยอยู่เดินคือไปเร็วเลยวะ
เก็บมาแก้แค้นมัน
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอฟังก่อน
เก็บ โอ้ย
เราดูทางดูทางดูทางกัน
ไปดีความนะ
นะ
เดี๋ยวมีดูดแล้วเด้ออันตีพร้อม
มันเห็นแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไงไอ้มาเมีย นี่มันเตี้ยคนตับตับอยู่นี่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งคิวเดอร์ คิวเดอร์ไอ้ตอนมันอยู่
ถอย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 
มันจะมาดึงแล้ว
เป่า
ถอยถอยถอย
บอกเขาตายเนี่ยไอ้
เอาไปแล้ว เอาไปแล้วก็ ปาโทษ
อย่างวะ
เอาเลเตอร์มาแล้ว
มันบ่สนใจ
เป่า
เลเตอร์เลเตอร์
เราดิ
แล้วก็มาอย่างอธิบายดิ นะ
ก็มันบ่สนใจเราดิเฮ็ดจั่งใด
อธิบาย ยังก่อน มันบ่แม่นข่อยบ่สนบ่แม่นว่าเขาบ่สนใจเจ้าทีเจ้าไปตีชิป
มันบ่ได้ตี
คิวเดอร์น้ำหลัง
มันนำมันบ่ทันซื่อ
บ่แม่น ง่วงง่างง่วงง่างอยู่หั่นนี่
ได้ได้ได้ แลกความพ้นไปเลย
เซาไปหาเจ้าดอกเครียด เสียตัวละครกว่านั้น
มีมีถอยถอย
รับเลสเนี่ยฟังทางนั้น
เออขี้ลาเขา
มันนำ มัน
เสียถอย
ที่ลาเขาเราได้
นำเอาข่อย ไม่ข่อยมันตามเอาผม
ถอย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 
มามามาสลับกัน
เขาไปหาเจ้าแล้ว บ่บ่
รับสลับ
บ่ไปหาเจ้า
บ่พวก
บ่ต้องมาเอิ้นไปโลดไปโลดเจ้าสิไปไส
เอิ้นพูนเอิ้นพวกล่างพู้น
บ่ต้องมาบอกนำข้อยดอกบ่ต้องมาบอกนำข้อยดอก
เอ้ยเลเตอร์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 
กันเอ๊ะเอ๊ะ เรากันเดี๋ยวผมก็เออ
เฮ้ยเอมิลี่เอมิลี่
เอ็มมันอยู่ไสวะ เออมันอยู่พุ่น ไป
เอ้ยกันล่างช่วยอันนี้ก่อน ช่วยเมียดก่อน
ได้ขี้ลาได้ขี้ลาได้ขี้ลา
ได้แล้ว
โอ้
มันดูดได้กีฬาน่ะถอยถอย ข้างล่างไหวบ่น่ะ ไอเกมถึงไรแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ถอยถอยถอย
มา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 นี่เอามันเอามันเอาเอ็มลี่นี่เอ็มลี่นี่เอ็มลี่นี่
ไหวบ่
โอ้
ตรงได้วิมาดิ โอ้บ่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนี่
ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะ
ติ๊ก
ได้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 โอ้ย
ไปว่าบ่ได้
ได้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 
เออ เอาอยู่ผู้เดียว
เอาป้อมได้ป่ะนี่
เอาบ่ได้เอาบ่ได้ถอยถอยไอ้ขี้ลา
ไอ้ขี้ลาเขาขี้ลา
ไอ้ที่ไอ้ที่กันขี้ลาเนี่ย
ครับผม กันกีฬา
โอ้
โอ้กัน
ให้เนี่ย
ไอ้ที
บ่อยู่วะ
่
หายเลยวะ
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
อันตีอันตี อันตียังมาหันมาอันตีไอ้
มันบ่มีไอ้
ไอ้
อันนั้นแล้วใส่แล้ว
ถ้าดูดมันดูดบ่ได้ไอ้ติ๊กไอ้ไอ้เกมมันดูดบ่อยู่
ดูดแล้วดึงมาดูดแล้วบางหันนี้มันดูดบ่อยู่แล้ว
บ่แล้วกดดึงก่อน
ออกเลย
ตั้งแต่อยู่กลางแล้ว เดี๋ยวเคลียร์คลิปท่า
โอ้ยเสียดายว่ะจังหวะหลายจังหวะแล้วค่อยตายหลายจังหวะแล้ว
มาเร็วมาเร็วเกม
ตายหมด บ่ผมบ่ไปหาเจ้าหรอก
โอ้เที่ยวเที่ยวมันบ่เก่งเที่ยว
ฟ้าบ่ทันเกิดอยู่ ผมบ่สิด่าข้อย
มันบ่แม่น
ไอ้เกมข้ามไปเลย เกมข้ามไปเลย
จริงๆก็ทางคนตายแล้ว ผมบ่เชื่อไผจักเทื่อ
เวลใดล่ะเดี๋ยว
ไอ้เกมเอาไหนบ่ดูได้บ่ผมสิขึ้นไปส้น
เอากลางนะกลางเลยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วจับเลย
มันคุ้มโซนก่อนเป็นบ่
นี่มันอยู่ในป่านี่ นี่อยู่ในป่านี่ จับเลย
เข้าไปอีกแล้วเห็นไป
จับเลย ช็อกแล้ว
ดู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 
ช็อกแล้ว ปาดแล้ว
สวยสวย
หาย
เร็วกลางเร็วกลางเลย
เอาป้อมเอาป้อม
พี่ใหญ่เลย พี่ลาตายปะพี่ลาตายขอตายแล้วบัด
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยอย่าถามหามันดูไร
ดันไปดันไป
ตายแล้วค่อยไปนะครับ
เฮ้ยมันมาหลังมาหลัง มาหลังมาหลัง ปาดมันเลยนี่
เห็น
ดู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 
มาเห็นมาสวัสดีคอยก่อน
อืม
กลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
ซอยซอยป้อมมันมันเลยผม มันรถไฟก็ได้บัด
ได้เสีย อีหลาเขาถอยถอย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ที่ไรผม
โอ้ย
ดูดก็ได้
บ่
อืม
เอาติ๊กนึงว่ากลับบ้านแล้ว
ถอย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 
เลือดหน่อยก็บ่
บ่กูเข้าไปดึงเที่ยว
ถอยก่อนถอยก่อน
บ่กู
เลือดหน่อยมันควรสิกลับแล้วเลือดหน่อย
กูเข้าไปดึงเที่ยวออกมาให้เสียเจ้าหั่น
เลือดหน่อยก็ถอยตัวเนาะ
อืมอืมไปแล้วหนีเลย
ถอยมาแม่บักนี่
สวยกิมสวยหาย
ไปแล้วเนี่ย
ไปเก็บไป
เยาอยู่บ่นี่
เดี๋ยวผมขึ้นไป
เอาตัว
เอ้ยติดหิน
เอากิวเดอร์เอากิวเดอร์ได้กิวเดอร์ต่อ
เอาเลย ทำเลย ทำเลยเดี๋ยว
บ่เข้าเลยไอ้เป่าเลียนง่วงหน้าง่วงหลังบ่กล้าเข้าเลยจังหวะนี้
นี่เอฟพีดี
มันหนี
ในมะลิ
เป็นไหนวะเที่ยวเดี๋ยว
มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยวกันรู้ว่าว่า มึงเป็นไผ มึงตีแล้วมันบ่ ตีแล้วมันบ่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 
อันนี้
มันสิขึ้นไปเด้อหมู่มันน่ะ
นี่นี่เที่ยวอยู่นี่เที่ยวอยู่นี่
ผมขึ้นไปว่าท่านนี่
เออโอ้โอ้โห
เสียเสียถอยเสีย
ตีก็จะเฮ็ดเหี้ยแบบเจ้าอย่าเลียนหนีอ้ายเจ้าเดินยืนสู้เลยอ้ายเออ ติ๊กไปยืนสู้เลย เออนั่นล่ะติ๊กไปยืนสู้อย่าเลียนหนี
เปิดเกาะเปิดเกาะ
เจ้าอย่าเลียนหนีเจ้าอย่าเลียนหนี ยืนยืนสู้ไปเลยเออยืนยืนแค่นี้
เอ เอไอติ๊กว่าต้อง ผม
เจ้าต้องยืนสู้แค่นี้จังซั่นแค่นี้ก็ตาย
อ๋อครับครับครับ ตกใจตกใจยังวะตกใจ
โอ้โหเรียนเกือบหมดบ้าน นี่ข่อยหัวเรอเจ้าเลย
เอมิลี่อยู่นี่เปล่าเอาอยู่
เอามันบ่ได้
บ่มีดาเมจจักคนเลยนี่
มันเคลียร์คลิปก่อนเนาะ
อ่ะ
อัดคลิป
ได้
เอาถอย
อืม
ดีนะมีคลิป
ก่อนปะ
มันก็ฆ่าเราบ่ได้คือกัน ตัวหนาหยังก็อิหยังเอาโลดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกซี่
กลางนิดเดียวเอง
เฮ้ยมันจูงแขนกู ถอยก่อนถอยก่อน
เกม อะไรครับ
เกมเรียบร้อยแล้วเกมนี้เรียบร้อยแล้ว
เรียบ เรียบแล้ว มึงเอาไผมึงเอาไผ มึงอย่าลืมกูมีดูดเลือด
ไหนอันนี้ไหน เอาไปแดก ไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดกไปแดก ไปใส่
ได้เที่ยวบ่
มันจะมาเก่งกันร้อนเลยเนี่ยท้อนเลยเนี่ย ไอ้ดีนั่นตัวระดับภาคไอ้ไอ้ มึง
ยังผู้ใดแทงป้อม
ใต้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 
ป้อมเลย เขาป้อมให้แน่ สวย อยู่ใส่เที่ยวอยู่ใส่
เอา
มันได้
ยังวะเชียจังหวะ เอาจบแล้วมันจบแล้วเสือ
เดี๋ยว
จบเลย
คุณที่แบก
นอนก่อนเด้อบาด
นะ
นอนก่อนง่วงนอนแล้ว
โอ้